สวัสดีครับ พบกับผมเกษตรกรชาวบ้านนะครับสำหรับพี่ๆเกษตรกรท่านใดที่ปลูกต้นไม้แล้วมันไม่เกิดดอกไม่ออกผลเลย สูตรนี้เรียกว่าสูตรพยัคฆ์เพื่อที่จะเร่งดอก เร่งให้เขาออกผล มีวิธีการทำอย่างไรไปชมด้วยกันเลยครับ ต่อไปนี้เป็นวิธีการหมักน้ำหมักสูตรเร่งดอกเร่งผลครับ สูตรนี้ผมให้ชื่อว่าสูตรพยัคฆ์เนื่องจากผู้ที่คิดค้นสูตรนี้อยู่ที่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคามครับ แต่ท่านไม่ประสงค์ที่จะออกนาม ผมก็เลยตั้งชื่อสูตรนี้ว่าสูตรพยัคฆ์ครับ ต้องออกตัวก่อนนะครับว่าสูตรนี้ไม่ใช่ฉีดลงไปแล้ว เขาจะออกดอกออกผลเลย พืชที่ออกดอกออกผลตามฤดูกาลเขาก็จะออกดอกออกผลตามฤดูกาลนะครับ โดยวัสดุหมักก็จะมีดังต่อไปนี้ครับ อย่างแรกก็คือน้ำมะพร้าวผมใช้ 1 ลูกครับ อย่างที่ 2 ผมใช้น้ำตาลทรายแดงครับ ท่านที่มีน้ำตาลทรายขาวก็สามารถที่จะใช้ได้นะครับ เราใช้ความหวานของน้ำตาลเนี่ยเพื่อที่จะเป็นอาหารของจุลินทรีย์ครับ อย่างที่ 3 ผมใช้ผงชูรสครับ ในผงชูรสเนี่ยก็จะมีโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะครับ โมโนโซเดียมกลูตาเมตเนี่ยจะช่วยเร่งดอกเร่งผลได้เป็นอย่างดีเลยครับ อย่างที่ 4 ผมใช้นมเปรี้ยวครับ ในนมเปรี้ยวเนี่ยมีจุลินทรีย์ที่มีชีวิตที่เรียกว่าแลคโตบาซิลลัส จุลินทรีย์แลคโตบาซิลลัสจะย่อยสลายวัสดุหมักในวันนี้นะครับ อย่างที่ 5 ผมใช้เครื่องดื่มชูกำลังครับ ในเครื่องดื่มชูกำลังเนี่ยจะมีสารชนิดหนึ่งที่เรียกว่าไทอามีน ในนี้เขาเขียนว่า B12 นั่นเองแหละครับ ไทอามีนเนี่ยจะช่วยเร่งดอกเร่งผลได้เป็นอย่างดีเลยครับ เตรียมวัสดุหมักครบเรียบร้อยแล้วคราวนี้เราก็มาเริ่มต้นหมักกันเลยนะครับ อันดับแรกผมใส่ผงชูรสลงไปก่อนครับ ผมใช้ 2 ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็น้ำตาลทรายแดงครับ 2 ช้อนโต๊ะเหมือนกันครับ และก็เครื่องดื่มชูกำลังยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ที่เขาเขียนว่ามีวิตามิน B12 ผมใช้ 2 ช้อนโต๊ะครับ และก็นมเปรี้ยวครับ สูตรนี้เป็นสูตรเข้มข้นผมใช้ครึ่งขวดครับ และก็น้ำมะพร้าวครับ น้ำมะพร้าวเนี่ยผมใช้ 1 ลูกเลย สับแบบสดๆแบบนี้เลยนะครับ ครบทุกอย่างแล้วผมก็ปิดฝาเขย่าให้ส่วนผสมเข้ากัน หลังจากนี้ผมจะหมักเอาไว้เป็นเวลา 7 วันครับ และนี่ก็คือน้ำหมักสูตรพยัคฆ์ที่ผมหมักครบ 7 วันเรียบร้อยแล้วในทุกๆวันเนี่ยผมจะต้องมาคลายฝาเกลียวที่ตรงนี้ เพื่อที่จะระบายอากาศนะครับ เพราะว่าจุลินทรีย์ที่เราผสมอยู่ในขวดนี้ มันจะสร้างเป็นอากาศครับ และก็มีแรงดันอยู่ข้างใน หากเราไม่คลายฝาเกลียวนะครับ มันอาจจะระเบิดได้ครับ ส่วนวิธีการใช้เราจะใช้สูตรพยัคฆ์นี้ 4 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ 20 ลิตร ฉีดพ่นทุก 15 วันครับ ผมขอออกตัวก่อนอย่างที่ผมพูดตอนแรกนะครับว่า พืชที่ออกผลตามฤดูกาลเขาก็จะออกผลตามฤดูกาล ส่วนพืชที่ออกผลอยู่ตลอดทั้งปี อย่างเช่นพริกแบบนี้ครับ เราสามารถที่จะฉีดพ่นได้ ห เรื่อยๆเลยครับ สูตรนี้เหมาะอย่างยิ่งสำหรับไม้กินผลครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบ หวังว่าทุกท่านคงได้รับความรู้ และแรงบันดาลใจจากคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่าน ขอบคุณและสวัสดีครับ